ตอนนี้แกงหน่อไม้ส้มใส่หมูของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้ไอ้บุ๋มปลาเข้าครัวอีกแล้วครับ วันนี้มีเมนูที่จะมานำเสนอก็คือหน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้ม อันนี้แม่นะครับทำมาจากบ้านเลยจากลำปาง เราได้หน่อไม้ส้มมาแบบนี้นะครับ เราก็นำหน่อไม้ส้มมาต้มในน้ำร้อนๆแบบนี้เลยนี่ต้มทิ้งไว้ก่อนให้หน่อไม้มันสุก เพราะหน่อไม้ที่เราทำนี่เป็นหน่อไม้ดิบนะจ๊ะ ช่วงที่เรากำลังทำการต้มหน่อไม้นะ เราก็ซอยหมูทิ้งไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะแกงหน่อไม้ส้มใส่หมูนี่
สมุนไพรอีกอย่างหนึ่งที่เราจะใส่ก็คือตะไคร้นะ ไอ้บุ๋มปลูกไว้หน้าบ้านนี่เองเห็นไหมตะไคร้เป็นกอเยอะมาก ปลูกในกล่องโฟม เดี๋ยวเอาไปสักหัวสองหัวก่อน
อันนี้จะเป็นพริกที่เราจะตำใส่แกงของเรานะครับ นั่นก็คือแกงหน่อไม้ส้มใส่หมูก็มีพริก มีขมิ้น มีกระเทียมนะ แล้วก็มีตะไคร้ เดี๋ยวเราจะโขลกหรือว่าตำให้เข้าเข้ากันให้ละเอียดละเอียดแล้วก็ค่อยใส่ลงไป เกือบละเอียดนะครับ ไม่ต้องละเอียดมาก อ้าว แม่บ้านทำการตำนะจ๊ะนะจ๊ะนี่ใส่เกลือเล็กน้อยนี่คนทำกับข้าวเป็นนะ มันก็จะประมาณนี้ ตอนนี้เราตำพริกละเอียดแล้ว หลังจากนี้เราก็ต้องใส่ปลาร้านี่ ปลาร้าจากที่บ้านเลยนะครับ ภาษาเหนือ ภาษาเหนือนะ เขาจะเรียกว่าฮาโมฮาโมแบบนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ นี่คลุกเคล้ากันเข้าไปเนี่ย พริกจะหน้าตารับประทานมากนะครับเนี่ย เหลืองเหลืองแบบ โอ้หน้าตา น่ารับประทานมากๆหลังจากที่เราทำการใส่หมูลงไปเสร็จเรียบร้อยนี่ หมูเริ่มสุกแล้วก็เอาพริกแกงที่เราตำนะครับ ใส่ลงไปเลยนี่ น้ำเดือดร้อนร้อนแล้ว น้ำเดือดนี่ควันกุควันกุ้มแล้วครับ ตอนนี้นี่เหลืองเหลืองขมิ้นนะครับนี่ เหลืองขมิ้น โอ้โห น่ารับประทานมากๆ ตอนนี้แกงหน่อไม้ส้มใส่หมูของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยดูนะครับว่ามันจะน่ารับประทานขนาดไหน เรียบร้อยครับ แกงหน่อไม้ส้มใส่หมูนี่ดูน่ารับประทานขนาดไหนนี่ หน่อไม้ส้มจากลำปางเลยนี่แม่ส่งมาให้ นี่ครับ ดูหน้าตาน่ากินขนาดไหน นี่สีเหลืองนะครับ สีขมิ้นนี่ธรรมชาติสำหรับวันนี้นะครับ แกงหน่อไม้ส้มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ